สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ครับผมพี่น้องครับ วันนี้สิพาไป ไปตกปลาพี่น้องครับ อยู่ไงกินไงคือเก่าครับผมเดี๋ยวสิพาไปตกปลาอยู่ เออ คลองหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวแผ่นแผ่นกล่องไป คลองนะครับ เนี่ยนะครับเป็น
เห็นบ่ล่ะ
คลองหลังบ้านนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปตกปลาเลยพี่น้องนะครับผม หากับเขาวนะครับ หากับเขาว
เขาเอิ่นว่าลำธาร
อ่าเป็นเป็นลำธารหลังบ้านนะ
เอ่อลำธาร
เออ ไปครับ
คลองมันน้อย
คลองมันหน่อย คลองหน่อยครับเป็นเป็นลำธารหลังบ้านนะครับ เป็นลำธารหลังบ้านเดี๋ยวเราไปตกปลาไปตกเบ็ดนะครับ ไปหลุดเนี่ยว่า สิหมานบ่หมานนะครับหากับเขาว นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ไปครับ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่ง ลำธารหลังบ้านนะครับ ให้พาพี่น้องไปเบิ่งลำธารหลังบ้านนะครับนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ตกปลานะครับ ไปลุ้นเบิ่งว่า สิมีปลาบ่นะครับ แต่น้ำมันก็ไหลอยู่นะพี่น้องครับน้ำมันไหลอยู่เด้ นี่ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่ง เป็นลำธารหลังบ้านนะครับ เอามุมใด นี่แหละบางนี้แหละ อ่ะ เอาบางนี้แหละห่มๆนะพี่น้องครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาบางนี้ เดี๋ยวเขานั่งตรงนี้นะครับ นั่งย้อนนี่เลย นะครับผม อาจารย์ มาอยู่โขดหินนะครับ ตรงนี้สิเป็นแอ่งเดี๋ยวเราล่องตรงนี้กันเลย นะครับ มื้อนี้เขาใส่เหยื่อผมสิใส่เหยื่อ อ่า เป็น แมงกินูนนะครับพี่น้องครับ เนี่ย เป็นแมงกินูน แมงกินูนไข่นะครับ เอามาล่องเบิงนะครับเอามาล่องเบิง เนี่ย มาล่องเบิง มาลองดูนะครับ เป็นเหยื่อแมงกินูน แมงกินูนตัวใหญ่เลยพี่น้องครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเป็นครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเขานั่ง รอ อย่างเดียวนะครับผม มาลุ้นเบิ่งหมานบ่หมานนะครับ แต่แถวนี้มีป้าป้าขึ้นมาน่าสิขึ้นมาว่างไข่นะครับ ป้ามีป้าตัวใหญ่อยู่เลย เพราะว่าผมเคยเอาแหมาวานอยู่นะครับ ได้ปลาโดตัวบักใหญ่เลย น้ำไหลนะครับน้ำ น้ำไหลแบบ ไหลไปเรื่อยนะครับ เป็นลำธารนะครับ เอา เอาแล้ววันนี้ โอ้ยพี่น้องครับ เนี่ย มาแล้วครับผมพี่น้องครับ เนี่ย เพิ่งพี่น้องครับ อุ้ยหมานหมานหมานครับ เนี่ยเรียบร้อย หนึ่งแต้มครับผม อ๋อ บาทเนี่ย เรียบร้อยหนึ่งแต้มครับ โอ้ยว่าแต่ผมมีป้านะครับ มีอยู่เด้อหมาอยู่เด้อครับผม แต้มสามพี่น้องครับ แต้มสาม แต้มสามพี่น้องครับ อุ้ยปลาชุ่มขนาดครับผม เนี่ยนะครับ เอาเหยื่อมาสามตัวนะครับเป็นแมงกินูนไงนะครับผมเนี่ยนะครับ ได้ทั้งสามใหม่เลยพี่น้องครับผมนะฮะโอ้ยมือนี้ได้ปนแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยอุ้ยสุดยอดครับ โอ้ มันมันมัน เอาครับพี่น้องครับอุ้ยเบิ้งพี่น้องครับเนี่ย นี่นะครับ ปลาชุ่มครับผมปลาชุ่มนะครับผม โอ้ เอาครับพี่น้องครับ ได้พ่อปนนะครับผมได้สามโต้นะครับพี่น้องครับ พ่อปนได้ปนแล้วครับ วันนี้ โอ้ยดีครับ ลำธารหลังบ้านผมเองนะครับ เนี่ย โอ้สุดยอดไม้นี่เด็ดครับไม้นี่นะฮะ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้เดี๋ยวพ่อปนแล้วครับผมนะฮะฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่นะครับผม ขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นะครับผมพี่น้องครับนี่นะครับผม เอาเอาไปสำนีสกอนพี่น้องครับ มื้อนี้ได้กับเขาละพ่อปนนะครับผมพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่สวัสดีครับ